สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung เช่นเคยนะคะ ตอนนี้น้องแก้วก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนของเชียงตุงนะคะ ถ้าหากว่าเราจะไปฉีดวัคซีนนั้น เราจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนที่จะไปฉีดนั่นเองนะคะ ทุกคน น้องบัวแก้วก็เลยจะเอาบัตรประชาชนของคนในครอบครัวของเรานั้นไปลงทะเบียนค่ะทุกคน นี่เลย มีเยอะมาก มีหลายอันมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังตัดสินใจว่ากล้าๆ กลัวๆ ว่าจะฉีดดีไหม หรือไม่ฉีดดีไหม หรือว่าอะไรยังไง แล้วถ้าเราฉีดเราจะมีอาการแบบไหน แล้วก่อนที่เราจะไปฉีดล่ะ เราจะต้องเตรียมตัวแบบไหนอะไรยังไง ตอนนี้ก็คือมีอาการคิดมากแล้วก็กังวลเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็ขอคอมเมนต์จากพี่ๆ ทุกคนด้วยนะคะ บอกน้องแก้วด้วยว่าก่อนที่เราจะไปฉีดนั้น เราจะต้องเตรียมตัวแบบไหน หลังจากฉีดแล้วเราจะต้องทำแบบไหนนะคะ ขอคอมเมนต์ด้วยนะคะ